ตอนนี้กำลัง ชุลมุนกันอยู่เลย คุณเสถียรคะ
คุณบัญชา
คุณ
คุณเสถียร
ครับ
เสถียร
ครับครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ตอนนี้ที่ผ่านฟ้านี่ ตึงเครียดมากเลยนะครับเมื่อ
ครับ
ไม่ถึง5 นาทีนะครับ ผมได้ยินเสียงน่าจะเป็นเสียงระเบิดนะครับดังสนั่นหวั่นไหวอยู่ในพื้นที่ชุมนุมเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ
อืม
ก็มีเสียงปืนรัวหลายชุดนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเสียงปืน ยางจากทางตำรวจนะครับ เข้าใจว่า เท่าที่เห็นจากการสังเกตนะครับว่าตำรวจเนี่ยเหมือนกับ กำลังถูก ทำลายนะครับตำรวจกำลังเข้าใจว่าตัวเองกำลังถูกทำลายนะครับก็เลยมีการยิงนะฮะ
อืม
มีการยิง ปืนหลายนัดนะครับ ตอนนี้รถพยาบาลวิ่งกันขวักไขว่นะครับ
ค่ะ
ครับ
มีรายงานนะครับว่ามีคนบาดเจ็บหลายคน นะครับตอนนี้รถพยาบาลหลายคันนะ
ค่ะ
อืม
ครับวิ่ง กันนะครับแล้วก็ผู้ชุมนุมตอนนี้กระจายกันไปหลบอยู่ ตามจุดกำบังแล้วด้วยนะครับขณะที่ตำรวจตอนนี้ก็
ครับ
นี่นะครับโอ้โห
ได้ยินเสียงค่ะ
อ่า เอ๊ะคุณเสถียรจุดที่คาดว่าระเบิดลงเนี่ยลงตรงจุดไหนฮะ
คน
ไม่สามารถระบุได้เลยครับคุณบัญชาครับ
ครับ
อืม
แต่ว่า
อ่า
มันก็ทำให้ทุกคนเนี่ย หยุดแล้วก็หมอบนะครับแล้วทางตำรวจเนี่ย ก็ระดมยิงปืนหลายนัดติดต่อกัน นะครับหลังจากที่มีเสียงระเบิดดังขึ้น
อืมอืม
นะครับตอนนี้รถพยาบาลเข้าไปในพื้นที่ต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตำรวจตอนนี้ อยู่ในท่าทีที่เตรียมพร้อม อย่างยิ่งเลยนะครับ มีอาวุธนะ มี การ ป้องกันรอบพื้นที่นะครับคือในระหว่างที่มีตำรวจชุดหนึ่งเนี่ย เข้าไปทำลายข้าวของ ที่ใช้ในการชุมนุมนะครับอีกชุดหนึ่งเนี่ยก็ระวังป้องกันรอบๆนะครับ
ค่ะ
ได้ยินเสียงระเบิด
อืม
ก่อนหน้านี้นะครับอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงปืนต่อเนื่องเลยนะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
เท่าที่ดูตอนนี้รถพยาบาลวิ่งไม่หยุดเลยนะครับ
ครับ
คนที่ได้รับบาดเจ็บนี่ตำรวจหรือว่าผู้ชุมนุมหรือว่าทั้งสองฝ่ายเลยคะเนี่ยชุลมุนไปหมดเลย
มีทั้งตำรวจนะครับ คือมีการประกาศจากทางตำรวจนะว่าตำรวจเนี่ยถูกยิง
อ๋อ
นะครับ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
มีการส่งตำรวจที่บาดเจ็บเนี่ย ออกไปขึ้นรถพยาบาลออกไปนะครับท่ามกลางเสียงโห่ของผู้ชุมนุมนะครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับสถานการณ์ตอนนี้ จะชะลอการเข้ารื้อถอน สิ่งปลูกสร้างในที่ชุมนุมนะครับตำรวจตอนนี้ระวังป้องกันอยู่ตามบังเกอร์ นะครับตำรวจตอนนี้ รวมกลุ่มกันอยู่แถวตามแนวของกำแพงนะครับตามแนวของรถบรรทุก ตามแนวของรั้วปูนนะ แล้วก็พยายามสอดส่องนะครับ ว่ามีใครที่พยายามจะเข้ามาขัดขวางหรือเข้ามาใช้ความรุนแรงนะครับ คือสถานการณ์ตอนนี้รอบ ก็ไม่น่าไว้วางใจอย่างยิ่งนะครับ รอบๆพื้นที่สะพานผ่านฟ้า
อืม
นะครับ
ค่ะแล้ว
มี
ครับ
รถแทรกเตอร์ที่ว่าตำรวจเอาไปด้วยเนี่ยพยายามจะไถพื้นที่ไปเรื่อยๆเนี่ยไปถึงไหนแล้วคุณเสถียร
ครับ พยายามจะเข้าไป รื้อสิ่งกีดขวางอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้แทรกเตอร์2
อืม
คันหยุดแล้วนะครับ
ครับ
หยุดแล้วนะครับตอนนี้ มีเสียงปืนยิงอีกแล้วนะครับ
ครับ
อืม
ตำรวจดาหน้ากันออกมา จากพื้นที่ชุมนุม นะครับแล้วก็พยายามผลักดัน มวลชนนะซึ่งก่อนหน้านี้ ได้ยินเสียงดังสนั่นเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
สนั่นดังมากนะครับ มีเสียงปืนตามมานะครับ
อืม
แล้วตอนนี้ประชาชนเริ่มวิ่งหนีนะ วิ่งหนีจากสะพานผ่านฟ้านะครับ บางส่วนเนี่ย
อืม
เข้าไปหลบอยู่ที่วัด ราชนัดดานะครับ
ค่ะ
ตำรวจเริ่มทะลักออกมา เริ่มทยอยออกมา
อ่า
มากขึ้นนะครับคนวิ่งหนีกันแล้วนะฮะ
ค่ะ
ครับ อืม
ตอนนี้ตำรวจ
ช่วงนี้ยังมี
ผมเห็นตำรวจวิ่ง
ฮะ
มุ่งหน้าไปทาง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ครับ
ค่ะ คือตำรวจเขาคือจะเอาทั้งพื้นที่ไปจนถึง เวทีเดิมกปปสตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ
มีเสียงปืนดังต่อเนื่องนะครับ
อ๋อค่ะ
อ่า
พื้นที่ตรงนี้ตรงกองทัพธรรมนะคุณ
อ่าเห็นนะ
สายหลุด
คุณเสถียรสายหลุดไปนะครับ
ค่ะไม่เป็นไร